Sandstorm นะครับผมเป็นด่านอีเวนต์ด้วย แล้วก็อยู่กับปืนอัพนะครับผม เฮ้ย สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ของ2ดาวนะครับที่ทาง ผู้เล่นท่านหนึ่งได้ส่งมาให้ผมได้ทำคลิปนั่นเองก็สำหรับ ID ตัวเนี้ยเคยทำคลิปไปแล้วรอบที่แล้วเนาะที่เราไม่มีไอเทมสับเลยไม่มีไอเทมเปลี่ยนกระสุนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมรอบนี้เขาก็ส่งมาให้แก้มือนะครับผมเขาบอกว่าซื้อไอเทมเรียบร้อยละ ก็วันเนี้ย สิ่งที่เราจะมาทำนะครับผมก็คือเราจะมาเล่นDeathmatch แล้วก็เล่นด่านยึดจุดนะครับแล้วสิ่งที่เราจะเล่นเนี่ยจะเป็นปืนอัคนะครับผมแล้วเราก็จะเล่น ฉายาที่ท่าน ที่เจ้าของ ID เขาได้เซตมาให้เรานะครับผมเนาะอันนี้เป็นฉายาที่ เจ้าของ ID เป็นคนเซตมาให้ผมนะครับผมก็เอาง่ายๆว่าคลิปเนี้ยเราจะเล่นฉายาที่เจ้าของ ID เซตไว้โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนฉายาใดๆทั้งสิ้นไม่เปลี่ยนเลยอ่ะแล้วเราก็ จะเล่นเนี่ยฉายานะฉายาตัวนี้แหละที่เจ้าของ ID เขาเซตไว้นะ ก็เอาง่ายๆว่าเล่นตามใจเขา <laughs> เขาจะใส่อะไรให้เราเล่นเราก็จะเล่นอันนั้นนะครับผมก็ช่องแรกแน่นอนว่ามันเป็นฉายากำลังพลพิเศษอยู่แล้วเป็นฉายาที่ทุก ID จะต้องใส่นะครับผมน้อยคนมากที่จะไม่ใส่แต่ส่วนมากเขาก็ใส่กัน ส่วนฉายาช่องที่2เนี่ยเป็นเพิ่มความเสียหายระยะไกลบวก1นะครับถามว่าทำไมต้องใส่บวก1ใส่บวก1อะถูกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่บวก1อะเราใส่จุดอื่นอะเราก็จะเสียไงเราจะเสียความเร็วในการลั่นกระสุนเพราะฉะนั้นมันก็จะสูญเปล่า นะครับผมส่วนช่องที่3เนี่ยจะเป็นไอ้นี่ ความเร็วในการลั่นกระสุนนะครับ บวก3หน่วย ได้3เสีย2นะครับผมแล้วก็ คือตอนเนี้ยอัคตัวเนี้ยจะมีความเร็วในการลั่นกระสุนบวก3มีความเสียหายระยะไกลบวกเลเวล1แต่ว่าจะสูญเสียการควบคุมของปืนไปเลเวล2ก็คือจะปืนจะดีดง่ายขึ้นนะแต่ก็จะไม่ได้ดีดแบบดีดเวอร์เหมือนลั่น4ยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมเนาะ ก็ ฉายาจะเป็นหลักๆประมาณนี้นะครับผมนะตัว2ดาวครับ item code แน่นแน่นแน่นนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะเล่นเป็นอัคตัวนี้เลยอัคลาตินนะครับผม อัคตัวนี้เก่ามากๆแล้วนะ ก็เจ้าของ ID เขาเปิด30วันนะครับ ลายนี้เก่ามากแล้วนะแต่ค่ายกาลีน่าแล้ว เก่ากึกเลยครับซีรีส์นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพกเราจะเอานี้ไป เราต้องเอาของเกียนไปนะเราต้องเอาของเกียนไป <laughs> เผื่ออักกูยิงไม่ได้เลยได้คุกยิงแม่ง โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่าครับผมครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยู่ทีน้ำเงินนะครับ อุ้ยฉายานี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ฉายาลั่น3ปืนมันไม่ค่อยดีดนะถ้าใส่ลั่น3ปืนจะไม่ค่อยได้ดีดมาก ก็อยู่ในระดับที่เราสามารถคุมได้แต่ผมไม่ค่อยชินกับอาร์คเท่าไหร่ เพราะว่า โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว บาเลตไม่ใช่หรอไหนดูใหม่สิ มึงเป็นลูกซอง แต่รูปปืนมันเป็นบาเลตนะ เกมคนดีบั๊กอีกแล้วครับ ผมก็ถ้าเอาตรงๆก็ผมไม่ได้ถนัดอาร์คนะ แต่เมื่อก่อนนะเล่นอาร์คเมื่อก่อนชอบเล่นอาร์คชอบเล่นมาก แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นคิด พอจากคิดเสร็จก็เปลี่ยนเป็น OA ครับผม อะไรวะ เล่นเก่งจังวะ ลูกซองโซนนี้ มันโหดกันจังไรพวกนี้ ทีมผมโดนยับเลย นี่ต้องเจอหน้าไม้เว้ยอาร์คสู้ไม่ได้ก็หน้าไม้ อุ้ยชิมโดน เล็งก่อน กูยิงไม่โดนคืออะไรวะ แล้วครับเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่กันที่ด่านวางระเบิดนะครับผม อยู่ในด่าน Sandstorm นะครับผมเป็นด่านอีเวนต์ด้วย แล้วก็อยู่กับปืนอาร์คนะครับผม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ผมไม่ได้ตั้งใจยิงนะไม่ได้ตั้งใจยิงผมยิงสุ่ม โอ้โห แม่งโคตรฟุกเลยอะเฮ้ยมันเป็นระเบิดแก๊สพิษลืมไป มาละ อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้ เปิดแก๊สพิษเราเอาไว้ ใช้ตอนเราวางระเบิดได้เราเสียเลือดไป1หน่วยครับ ทีน้ำเงินเขาโถมหนักมากโดน ฝั่งนี้ก็ต้องดูนะตรงนี้ก็ต้องดูครับ บาเล ตึงเอาเรื่องครับ เฮ้ยโอ้ หัวแตก ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าที77ปืนแม่งดีอะ แล้วก็สุ่มเหมือนเดิมครับ โดนนัดสุดท้ายพอดีหัวแตก แต่ยิงแค่2แม็กพอละ โอเคครับ ยิงโดนละ2หน่วยพอละเดี๋ยวกระสุนหมดครับกระสุนเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น T77 ปืนมันเกรียนจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบคือปืนพี่แกเกรียนจริงๆครับ อย่างอาร์คเราก็ต้องสู้ในระยะกลางแล้วครับในระยะใกล้เราสู้ T77 ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วอย่างฝีมือผมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับคือฝีมือมันไม่โหดขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะหวังผลกับผมนี่ยากมาก <laughs> ก็ใครอยากส่ง ID ให้ผมมาทำคลิปก็สามารถส่งได้นะครับหรือว่าจะจัดชุดเซตพร้อมฉายาให้ผมเล่นตัวนี้กระบอกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แบบพี่เล่นปืนนี้ให้หน่อยใส่ฉายานี้เท่านี้เท่านั้นนะต้องใส่อันนี้เท่านี้กำหนดไหมผมได้เลยนะครับ <laughs> สามารถกำหนดมาได้เลยนะ แล้วก็ช่องผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถ
Bomb has been planted.
สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพราะการสมัครสมาชิกช่องเนี่ยจะทำให้ช่องนั้นได้รับเงินจาก ผู้ชมโดยตรงนะครับทำให้ แบบมีรายได้สามารถทำคลิปหรือว่าต่อชีวิตไปได้อีกนะครับผม
Mission success. All right, let's move out.
เราก็สุ่มเหมือนเดิมครับจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบถ้าเราสุ่มได้ดีก็ดีไปพูดถึงอะ ก็หวังว่าคงจะมีใครวิ่งมาโดนกระสุนผมนะ คงไม่น่าจะมีใครวิ่งมาแล้วเพราะว่าเขาวิ่งมาโดนกระสุนตอนรอบแรกไปแล้ว เราจะบุกก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับ ใครยิง เพื่อนใช่ไหม เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้แล้ว เนี่ยคือปืนที่77ปืนมันเกรียนครับ บีครับ วางเลย
Bomb has been planted.
บนนี้เปล่าบนนี้มีไหม บนนี้ไม่มีครับ สะกิดไปแล้วครับ โดนอยู่บน ไปเอา ไป เรียบร้อยครับโดนลุม ยิงไม่ได้สักตัวไม่ได้ยิงใครคือไม่กล้าออกไอ้แม่งไอ้แม่งน่ากลัวมากเลย
Mission success. All right, let's move out.
คือมันตึงกันทั้งสองฝ่ายอะ ฝ่ายเราก็ใช่ย่อยนะทีมนู้นก็เหมือนกัน ดูสกอร์ทีมเราทีมเขาที ไม่มีใครวิ่งมาโดนหัวเลยโอเคครับเราจะบุกเป็นเพื่อนเพื่อนนะครับผม เพื่อนเราไปไกลละ เพื่อนเราไป A นะ เข้าบ้าน ตกใจหมดเราก็ลั่นนะสิ ตายไป เพื่อนยิงนะ ไม่ใช่ผม
Bomb has been planted.
โอเค เข้าบีแล้วเข้าบีแล้ว เพื่อนเก็บหมดเลยกูไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นไงนี่คือวิธีการเล่นนะเล่นยังไงให้สกอร์ไม่เพิ่มและไม่ลด <laughs> สกอร์ค่าหนึ่งตายหนึ่งไม่เพิ่มแล้วก็ไม่ลดด้วย แล้วก็ไม่เสียคิวด้วยนะ โอ้โหเพื่อนมันโดนระเบิดวะ เป็นอาร์คมาก็จะเล่นยากนะ แต่ถ้าคนที่เล่นชำนาญแล้วก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาพูดถึง แต่ส่วนมากผมเล่นกลเบาไงเล่นกลเบากับ snipe ตั้งแต่ได้ snipe ใหม่มานี่คือก็เล่น snipe ใหม่อย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นปืนอื่นเลย ก็กลายเป็นติด snipe ใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ ได้เล่นปืนอื่นเลย
Bomb has been planted.
อุ้ย ตกใจหมด เอ้ครับมันยังมีตัวนึง โอเคถ้ามึงไม่ตายบรรลัยเอ้ยมันมีตัวหนึ่ง
Helmet protection.
ไม่เห็นเติมเลือดอยู่ ตีตื้นขึ้นมานะครับผม ตอนแรกอะทีมเราจะแพ้นะเอาไปเอามาทีมเราชนะเฉยพอรอบนี้ชนะก็คือจบเลยจบเลย ตรงนี้ถ้าศัตรูเดินผ่านก็สามารถโดนได้นะ แล้วก็มันก็โยนระเบิดมาหาผมด้วย ส่วนมากผมไม่ค่อยเล่นวางระเบิดนะท่านผู้ชม เอ้า ได้เฉย เลือดแสดงว่าเลือดเหลือน้อยผมจะเล่นเวทแมทเป็นหลักแล้วผมจะเล่นกลเบาผมไม่ค่อยเล่นแบบ ไอ้พวกไรเฟิลจู่โจมถ้าไรเฟิลจู่โจมผมเล่นจะเล่นพวกเป็นพวก SC พวกปืนนิ่งๆไปเลยอะอย่างอาร์คนี่ผมไม่ค่อยเล่นนะ
Red team win.
ชนะครับผมชนะแบบเกาะเพื่อน เราเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ด่านห้อง snipe นะเราก็ ปิดฉากด้วย snipe นะครับ ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูเลย15เลยนะพาย จริงๆไอดีนี้บาเลตมีนะแต่ผมไม่เล่น ยิงไม่โดน เกี่ยม ได้ตัวหนึ่ง มาโผล่มาโผล่มา เฮ้ยยิงกันโหดจังวะ
Double kill.
M200 เนี่ยมันเป็นปืนในตำนานเว้ยมันเป็นของขลังเว้ย เป็นของแรเลย อุ้ย โอเคปืนเก็บไป ขอบใจมาก พอผมพูดเลยว่าผมเองก็ไม่แม่น ไม่ทันเลทมันบั๊กเป็นลูกซองหรือว่า โอ้โหไม่ทัน โอ้โห อุ้ย
Headshot.
หัวแตก มันก็เล็งยากนะเพราะว่าถ้าเล่นสไนเนี่ยมันต้องรอให้ชื่อสีแดงขึ้นถ้าชื่อสีแดงขึ้นให้กดคลิกขวาแล้วยิงได้เลย แต่มันก็นะ
Double kill.
มันก็จะลำบากหน่อยสำหรับคนที่เขา ไม่ได้แบบเล่นสไนเป็นประจำหรือไม่ได้เก่งสไนมันจะเล่นยากหน่อยอย่างผมเนี่ยก็ส่วนหลัก ส่วนมากจะเล่นกลซะส่วนใหญ่ไงพอไม่เล่นสไนมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ก็พอเล่นได้ ข้องใจมากเลยถือ Barrett ถึงลูกซองเป็น Barrett เนี่ยนะข้องใจมากเลยเนี่ย เกมมันบั๊กเกมมันบั๊ก เกมดีคุณภาพ ถ้าคลิกขวาแล้วมึงไม่ติดวะเพื่อน แตกกู เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย3ตัว เฮ้ยไม่ตายวะ แสดงว่าใส่เกราะ เรื่อง ตายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหกูก็ตายด้วยเหมือนกันเพื่อน
Red team win.
พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย